ปู่ครับ
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพร
ครับ
ปู่เอากาแฟมาถวายค่ะ
ครับสาธุครับปู่ครับ แกมาถวายปู่นะครับ
จั่งใดน้อปู่งวดนี้ฝันดีบ่ปู่
โอ้ยเอางวดนั้นคือว่าจะเข้ามา
มาอยู่ปู่เห็นปู่อั่น
ติด ติดงานศพ
เผาศพอยู่หั่น
นั่นล่ะเขาเจ้าถือเบิดเดียนน่ะ
อืม
ฮะ
งานศพ
ถือเลขบ่เลยบ่ค่ะ
เฮ้ยไผอยากถือซื้อเอาเด้อศูนย์ห้าสามว่ะ
โอ
อ้า
้ ผมมาหาปู่สงสัยปู่ไปสวดนะครับก็เลยไม่เจอครับผมเลยกลับ
สวดเออสวดท่านละ
โอ้ถูกถูกทั้งงานเลยเหรอครับปู่
โอ้ย ซุมมางานเขาเจ้าถือเบิดแล้วล่ะ
โอ้เป็นเป็นเลขนิมิตเหรอครับปู่ศูนย์ห้าสาม
แม่น
อืม งวดนี้ก็แมวก็ออกลูกพอดีเลยเนาะปู่เนาะ
เห็นแต่อันปู่เผาศพอยู่หั่น
เออนั่นนะ
ก็เลยคนหลายหลายกับปู่
คนหลายเนาะ เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าผู้เขาเจ้าบ่ถือคืนก็เขาเจ้าก็ถือแล้วผู้เขาเจ้าถือคืนเขาเจ้าก็เสียดายแล้ว
คือเบิดบ้านเลย
อืม ก็จะว่าโอ้ยมันน่าจะเป็นศูนย์ห้าสามเนาะหยังเป็นสี่ห้าสามเหมือนกัน
อืม ถ้าศูนย์ห้าสามก็สามตัวเลยนะปู่เนาะ
เมื่อย
ครับ ถูกกันทั้งบ้านเลยนะครับผม
อืมยี่สินวัน
รอบรอบนี้ ปู่นิมิตไหมครับผมนิมิตยังไงครับผมฝันแบบไหน
อันนั้นฝันนั่นละวานผู้ตายนี่ละมาซิมใส่หู แต่ตัวหมด
อืม
มาจิ้มใส่หู
คนตายมากระซิบใส่หูเหรอครับปู่
แม่น
โอ
บ่มืด
้
มืดที่แรกมืดตานั่นเนาะ
ครับ
พอดีตัวงวดเลขออกแล้ว บูเลยฝันผู้ชายผู้หนึ่งวัดเลข นี่เลขมันออกตัวนี้ว่าท่าน นั่นที่ปูเขียนอะไรก็ได้นะ
ครับ
หกตัวนี่
บอกหกตัวเลยปู่
มันบ่ได้บอกกัน เขาเอาใบลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
ครับ
ว่าเลขมันออกตัวนี้ว่าท่าน
อืม ในฝันเหรอครับปู่
แม่นในฝัน
คนคนตายเหรอครับมาเอาลอตเตอรี่มาให้
บัวจักผู้ชายจักอีกผู้หนึ่ง
โอ
ตอ้นนั้น มือมือพอดีเลขออกแล้วมันบ่ล่ะ
ครับ
เลขออกแล้วกันจังมันขึ้นเข้ามาฝัน ไม่มาฝัน เพราะว่าเลข
ว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้
อ่าเอาลอตเตอรี่ว่าเลขออกตัวนี้ว่าท่าน
ครับ
กูเลยว่าเอามันออกไปเมื่อวานเนี่ยมันก็จะบอกอีกแล้วว่ะ มันออกตัวนี้ที่เราว่าท่าน
โอ้
นี่อยู่ในใบลอตเตอรี่นี่ว่าท่าน
ครับ
กูเลยเอาใบลอตเตอรี่นั้นก็ยังมาเบิ่ง ก็เลยเห็นเห็นก็เลยมาเขียนไว้
เห็นจำได้หกตัวเลยเหรอครับปู่
จำได้หกตัวเลย
โอ้สองหกหกสามเจ็ดเก้า
อ่า
อืม ก็ มีที่มาที่ไปนะปู่เนาะคือคนที่เสีย
อ่า
รอบก่อนคนที่เสียมากระซิบบอก
เออรอบรอบบานนี้พอดีเมื่อพอดีเขาพรรษาแล้วบ่
นะครับปู่ ครับ
พอดีเมื่องานนั้นก่อนเขาพรรษาเลย
แน่นครับปู่
เมื่อ ใกล้มือเลขสว่างนะพอดีเขาพรรษาแล้ว ปู่เลยเป็น อันนั้นนั่งภาวนาทำวัดแล้วก็เลยนั่งภาวนาเบิ่ง บานนี้คือมีคนมาห้องใส่หูเนี่ยคนเสียงนุ่มๆเด้
ครับ
เพราะว่าผู้ผู้อันตายหันกับนุ่มคือกัน
อืม
อายุยี่สิบสองปีนะ
โอ้ย
บัดนี้มาห้องใส่หูปูนั่งภาวนาอยู่ วันเลขงวดนี้มันสิออกเจ็ดห้าเก้าเด้อว่าท่าน
งวดงวดไหนครับงวดนี้เหรอครับปู่
งวดนี้ละ
งวดสิบหกสิงหานี่เหรอครับ
แมน
โอ้ เจ็ดห้าเก้า
อืมเจ็ดห้าเก้าเด้อว่าท่าน
โอ้
ซุ่มไทยบ้านก็เจ้า หัวไอ้ เจ้าหันไปซื้อเบิดเลยเด้
เจ็ดห้าเก้านี่แหละครับปู่
แมนเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าแปดก็เจ้าซื้อว่าก็ผี
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
แมนก็เจ้าว่าผีจงบอกคนลงน้ำเลย
ผีบอกหน คนบอดขึ้นนี่ครับปู่โอ้เจ็ดห้าเก้านะครับ
แมน
แต่ว่าในในในกระดานไม่มีนะปู่เนาะ
ในกระดานก็มีแต่เจ็ดเก้าอันนี้
เออ มีแต่เจ็ดเก้า
มันมีแต่ผิดตัดหาทั้งตัวน่ะ
อื
มันตัวเดียวกัน
มครับผม
งวดนี้ปู่มั่นใจบ่ค่ะงวดนี้
ว่านี้ว่ามันใจย่นละ
ปู่ได้เสี่ยงเลขจักเที่ยบ่ค่ะ
บ่บ่ได้เสียง
บ่ได้ทันได้เสี่ยงแม่นบ่
บ่
โอ้ผีมามากระซิบบอกขนาดนี้ไม่ธรรมดานะปู่เนาะ
อ่า
ตัวเดียวเลยนะครับปู่
ตัวเดียวนี่เราซ้ำนี่เรา
เจ็ดห้าเก้าเลยนะครับ
แม่น
อ๋อ
ว่าเลขงวดนี้มันสิ
เจ็ดห้าเก้า
อืม
แต่ว่าปู่บ่ได้เขียนใส่กระดานไว้จ้ะ
บ่บ่ได้เขียนอันนี้เขียนแต่ตอนวัดมัน
อืม
เจ็ดห้าเก้า
ที่ปู่ชอบเป็นพิเศษคือตัวไหนครับปู่ครับ
ฮะ
ที่ที่ปู่ชอบเป็นพิเศษคือตัวไหนครับผม
นี่แล้วเขียนห้าเก้ากับห้าแปดนั่นดอก
เจ็ดห้าเก้ากับห้าแปดห้าแปดมาจากไหนครับปู่
ก็ซื้อลงตัวนี้เด้พี่บอกคนเด้
โอ้ ซื้อลงโอ้
<laughs> ก็ซื้อลงตัวนี้เด้
เจ็ดห้าเก้ากับห้าแปด
งานห้าเก้ากับห้าแปดก็ซื้อลง
อืม
ครับ
เดี๋ยวนี้ผีในปราสาทบ่มาเขา บ่มาบอกนั่นบอกนี่บ่ปู่
บ่
บ่มาให้สัญญาคือเก่าบ่
แค่นั้นบอกแต่ตองวัดว่าเลขมันสิออกนี่เลขมันออกตัวนี้ว่าซั่นที่บอกหกตัวนะที่เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งหกตัว
อืม
มันเพิ่นมีคือกันบาดนี้ มันมีเจ็ดเก้าคือกัน
อืม
อันนี้ผีในป่าช้าเหรอครับปู่
จักเหลียว วันว่ามันย่างมาแต่ทางนี้ล่ะ
โอ
โอ้
เพราะว่าปู่นั่ง
้
ของแท้ล่ะซั่นน่ะ
อยู่นี่นะ แล้วย่างมาวัดเลขมันออกตัวนี้ว่าซั่นปู่เลยว่าเอา
ผีเดินออกจากป่าช้ามาบอกเลยแล้วเลขแมวเป็นไงครับปู่
อืม เลขแมวเลขเลขแมวนี่ซื้อเด้อ
แมว
อ่า
สามสามกับสี่สาม
สามสามกับสี่สาม
แมนล่างอย่างเดียว
เลขแมว
เอาเลขแมวเลขแมวนี่ปู่เอาจังไดคือว่าเลขแมว
มันโผล่หัวออกมาครับปู่
นั่นมันโผล่
แมวบอกเลขบ่ปู่
นั่นแล้ว นี่มันโผล่หัวมาหลัง
เออ
อืมตัวใดก็ปู่เลขแมว
สามสามกับสี่สามซื้อรถ
จังไดจังว่าสามสาม
ล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียว
อืม มืดคือมาเลยค่ะ
มาอีกแล้ว
สามสามกับสี่สามคือออกสามตัวใช่ไหมครับปู่
เว้า
แม่น
อ
บอกตามตัว
ื ม
นี่สีนวลนั่นนะอีสีนวลแนมเบิ่งด้วยกันไปจับนั่นนั่นนั่นยา
อืม แมวหน่อยอยู่วัดบอกค่ะ
ครับ
แมวอยู่นี่ละ อีสีนวลแพงเลยดิ
ล่างอย่างเดียวเหรอครับปู่สามสามกับสี่สามเนี่ยครับ
ล่างอย่าง แม่นล่างอย่างเดียวเห็นรถที่ดีจับรถ
อืมเลขแมว
อืมเลขแมวพี่น้อง
ครับ งวดนี้มีทั้งเลขผีมาบอกนะครับผม แล้วก็ผีออกจากป่าช้ามาบอกแล้วก็เลขแมวนะฮะ มีสามอันเลยนะครับผม
นี่ละ ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้
อืม
เด็กล่างจะซื้อเลยหัน ที่ลอตเตอรี่จับเลย
ตัวไหนครับปู่ครับ
นั่นละสามสามกับสี่สาม
สามสามกับสี่สาม
อืมกลับนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าสามสามก็กลับให้เราได้กลับสี่สาม
ครับ
<laughs> ผู้ใดสิกลับสามสี่ก็กลับอีก
โอ้
<laughs> อ้าวคือไม่ละวัดฝนมัน
ฝนมาอีกแล้วครับปู่ สามสามกับสี่สามนะครับผมอันนี้เป็นเลขแมวนะครับ
เด็กแมวเด้อ
เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
ครับ
นะ
แนวทางปู่นะคะ
ปู่ลึกลับนะครับผม งวดเมื่อกี้ศูนย์ห้าสามนี่คือถูกกันทั้งงานเลยนะปู่เนาะ
โอ้ย ก็เจ้า บัดเรียกวิ่งยังบอกก็เจ้าเนาะเขาไปสวดมนต์ในบ้าน
ครับ
ก็เจ้าร่วมกันเนาะ ยังได้เสือได้ผู้ละห้าพัน
อื
โอ้เหลือเงินไหล
ม
ก็เจ้าว่าด้านนั้น ถามว่าปู่เรียก ตัวเดียวตัวใดว่าสั่นกันไผอยากได้เงินซื้อรถหาวะ
อืม
วิ่งห้า
อ่าหมดกวัน
อืม
ผู้ลงคนก็ลงผู้ลงคนว่าโอ้ยบ่มีดอกหาปู
ครับ
ซุ่มข้าเจ้าเสียข้าเจ้าลง
อืม งวดงวดนี้ตัวไหนครับปู่ตัวเดียวนะครับ
เนอะ เจ็ด
เจ็ดตัวเดียวเลย
แมน ไปบ่ซื้อติดเจ็ดบ่ได้เงินเด้อ
โอ
บอกให้
้
เลขวิ่งมาจ้า
แมน
วิ่งเจ็ดนะครับ
เนี่ยเจ็ดนี่ร่องเก่าเก่านี่ญาติมันลงลางน้ำขึ้นบนน้ำนะเก่า
ลดเจ็ด อืมเจ็ดลองเก้านะครับผม
เป็นแนวทางจากปู่ลึกนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้ก็เป็นแนวทางปูนะครับผมแนวทางปู่นะปู่ลึกลับนะครับผม มีทั้งเลขคนที่เสียแล้วมาบอกนะครับผมผีออกมาจากป่าช้านะครับผมแล้วก็เป็นเลขแมวนะครับมีสามอย่างเลยนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับ
ยางอยู่นี่
เฮ้ย
แนวทางปู่ลึกลับนะครับผม
มันปูมันออกมาตั้งหลอดตะเกียได้เลย
ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี
อันผู้ไม่ยากันยัง
นี่อย่างนี้
ครับ